นมไหลเยอะมากลูกสำลักเกือบทุกครั้งที่ดูดนมสงสารลูกแก้ได้ค่ะ วิธีการแก้ก็คือว่าลูกดูดเต้าแรกๆคุณแม่ค่ะเอาลูกดูดเต้าตามปกตินะคะลูกเราค่ะดูดไปสักพักหนึ่งคุณแม่จะรู้สึกจี๊ดที่เต้าค่ะจะมีการไหลออกมาจากทั้งสองเต้านะคะไหลพุ่งแรงและปริมาณมันจะเยอะมากๆนะคะ ให้คุณแม่ค่ะลดความแรงของน้ำนมตัว นอนคว่ำกินนม และคุณแม่ก็คือนอนหงายให้นมลูกนะคะเพื่อลดความแรงของน้ำนมที่ไหลพุ่งเข้าปากลูก หรือคุณแม่ค่ะ จะนอนตะแคงจริงนมมันก็คือไหลเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าคายนะคะ น้ำนมส่วนเกินออกมาที่ข้างมุมปากน้องเขาก็จะแบบไม่ได้สำลักนะคะ หรือคุณแม่ค่ะ นั่งให้นมเหมือนเดิม แต่ให้คุณแม่ค่ะ ช่วงจังหวะที่น้ำนมของคุณแม่ค่ะ มันพุ่งมันไหลแรง ให้คุณแม่ค่ะทำมือนะคะเป็นรูปตัว ซี แล้วก็กดนะคะตรงบริเวณขอบนอกลานนม หรือคุณแม่ค่ะจะใช้เป็นลักษณะเหมือนที่เหมือนแบบตัวเองคีบบุหรี่ก็ได้ค่ะ กดลงไปตรงขอบนอกลานนม เพื่อลดความไหลพุ่งแรงของน้ำนมแม่ กดเฉพาะตอนช่วงจังหวะที่นมมันไหลพุ่งเท่านั้น พอนมหามันไหลตามปกติคุณแม่ก็คือเอามือออกนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวจะเป็นท่อมนมอุดตันตามมาได้แบบคุณแม่ค่ะ ปั๊มน้ำนมออกให้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อลดความแรงของน้ำนมในเต้า แล้วก็ลดปริมาณน้ำนมในเต้าคุณแม่ก็คือให้ลูกดูดนมนะคะเนาะก็จะดีขึ้นเอง